TOYSMON สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับตัวที่มีกระแสมากๆนะครับส่วนมากเนี่ยน่าจะมีกระแสทางด้านลบนะฮะกับ S H.Figuarts นะครับ Shinkocchou Seihou นะครับอุลตร้าแมน ทีก้านั่นเองนะครับบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแรกของอุลตร้าแมนเลยนะครับที่ผลิตออกมาเป็น สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ มีส่วนผสมของยางเกิดขึ้นสำหรับตัวนี้นะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะฮะเรามาดูด้านในของกล่องกันเลยดีกว่านะครับมาโอ้ ห่อมาเอาจริงๆเลยว่าพอแค่เปิดออกมาแค่นี้นะฮะกลิ่นยางก็ออกมาแล้วนะครับเนี่ยโอเคเรามาแกะดูกันต่อนะครับเอาละฮะหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของกล่องนะฮะโดยที่จะมีใบนี้มาให้ด้วยฮะอ่าเป็นใบโบชัวของเขานะครับน่าจะเป็นการขึ้น prototype แล้วก็การขยับนะครับแล้วก็ส่วนผสมใหม่ของเขานั่นเองนะในส่วนของใบนี้ นะครับเป็นโบชัวนะสำหรับการพัฒนาของอุลตร้าแมน ทีก้านะครับแล้วก็เป็นคู่มือนะฮะของการเล่นของเขานั่นเองนะครับก็จะบอกว่าส่วนไหนขยับยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของอุลตร้าแมนทีก้านะครับก็จะมีลำแสงเซเปเลียนนะฮะมาให้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบท่อนแขนมาให้เลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องถอดทั้งท่อนไปเลยนะครับแล้วก็มือมาให้อีกเยอะแยะมากมายนะฮะห้าคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับรวมถึงมือกำที่อยู่กับอุลตร้าแมนทีก้าอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับโอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวัสดุที่เขาเปลี่ยนมานะฮะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็การขยับมันเป็นยังไงเนาะพร้อมแล้วก็ลุยหลังจากที่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับบอกเลยว่ากลิ่นยางในฉุนมากๆนะครับน่าจะเป็นน้ำยาเคลือบที่พ่นสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าหืมกลิ่นมันแรงอ่ะแล้วก็การที่จุดพลาสติกนะฮะที่ห่อกับตัวเนี่ยมันก็เพื่อไม่ให้สีมันตกเนาะแต่เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นยางสุดท้ายแล้วพอเล่นไปนะฮะสีลอกแน่นอนนะครับเพราะว่ายางมันไม่ได้เกาะสีขนาดนั้นนะในความคิดของเรานะครับสำหรับตำหนิที่มองเห็นตอนนี้ก็น่าจะเป็นแค่ตรงหน้าของเขานิดนึงนะฮะ มันจะ มีรอยนิดนึงแต่ตรงเรื่องสีเงินน่ะ ผมคิดว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมแก้ได้นะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาขยับเล่นดูแล้วก็มาดู detail กันว่ามันเป็นยังไงกันเนาะก่อนอื่นเลยเนี่ยขอ แกะพลาสติกออกจากตัวก่อนนะครับ หลังจากที่แกะพลาสติกออกมาแล้วนะครับนี่คือตัวเต็มๆของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ Shinkocchou Seihou นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันสมส่วนมากๆนะฮะเหมือนสูท actor ที่กำลังใส่ชุดอุลตร้าแมนทีก้าอยู่เลยนะครับ ดูบริเวณรอบๆนะครับรอบๆของเขานะฮะทำออกมาได้ดีนะฮะแล้วก็ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบชุดหนังชุดอะไรเงี้ยฮะอ่าทำออกมาได้ทรงสวยมากๆถ้าเทียบกับอุลตร้าแมนที่เคยออกมานะครับถือว่าเรื่องความสวยงามเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมากๆเลยนะฮะแล้วก็ข้อสังเกตเมื่อกี้นะฮะพอ ถอดพลาสติกออกแล้วลองขยับเอวนิดนึงเนี่ยตรงเป้าฮะตรงสะโพกตรงนี้นะครับได้มีการไปขูดตรงหน้าท้องละมันจะมีรอยนิดนึง ลองสังเกตดู นะครับเออแค่นี้มันก็เป็นรอยแล้วอะ ยังไม่ทันจะเล่นอะไรเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นยางเนี่ยค่อนข้างจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นยางหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการเล่นหรือว่า อะไรก็ค่อยๆขยับค่อยๆไปนะฮะ เวลาเล่นเรามาดู detail กันก่อนดีกว่านะครับตรงหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยสมการรอคอยมากๆนะฮะ detail หน้าตานะครับทำออกมาได้ดีมากๆนี่ฮะด้านข้างของเขานะครับ อืมด้านหลัง อ่า รายละเอียดดีมากๆนะฮะแล้วก็เท่าที่จับดูตอนนี้เนี่ยตำหนิของผมนะฮะมีแค่ตรงด้านหน้าสันจมูกของเขานั่นเองแล้วก็ตรงบริเวณเอวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองขยับเล่นดูมันก็เกิดการเสียดสีกันเกิดขึ้นนะครับแต่ detail สีลงออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะฮะเออเจ๋งดีนะครับ ความสวยนี่คือสุดยอดเลยตรง detail Color Timer นะครับก็ยังมี texture อยู่ด้านในเหมือนกับบริเวณตรงตาของอุลตร้าแมนทีก้าเลยนะครับสวยดีฮะถือว่าเป็นอุลตร้าแมนที่ตัวแรกนะฮะเอาจริงๆมันก็มีความน่าภูมิใจแหละเพราะว่าอุลตร้าแมนตัวแรกเนาะมันราคามันก็ต้องแรงอยู่แล้วนะฮะปกติ และถ้าเอาจริงๆนะฮะที่ Shinkocchou Seihou เนี่ยได้มีการนำยางเข้ามาเป็นวัสดุในการทำรุ่นนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าการขยับของเขาเนี่ยมันจะสมจริงมากขึ้นนะครับเนื่องด้วยแบบเวลาเราก้มลงเนี่ยหน้าท้องของเขาก็จะย่นตามไปด้วยนะครับการยกขานะฮะการยกขาปุ๊บมันก็จะย่นไปตามด้วยนะครับเออมันก็ยังมีข้อดีอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ที่เป็นวัสดุยางแต่ข้อเสียก็นั่นแหละฮะทุกคนน่าจะรู้กันนะครับสำหรับอุลตร้าแมนทีก้าตัวนี้นะครับโอเคฮะเราก็พูดมาเยอะแล้วเนี่ยแต่ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูจุดขยับพร้อมแล้วก็เรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่านะครับมาโอเคฮะเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนนะครับการหมุนบิดฮึบนี่ฮะ เออแกนมันขยับ smooth ดีนะสำหรับตรงส่วนหัวของอุลตร้าแมนทีก้าฮึบ เออซ้ายขวานะฮะการเงย ฮึบ ฮึบการเงยโอเค เงยแบบนี้นะครับ อืม อ่าตรงนี้ก็จะ หดได้นะฮะตามสูตรของอุลตร้าแมนอยู่แล้วนะครับบริเวณท้ายทอยของเขาการก้มฮึบ อืม การก้มนะฮะแบบนี้ จุดขยับของหัว อ่าถือว่าทำได้โอเคนะฮะฮึบหมุนบิด นะฮะโอเคเลย อ่าในส่วนของหัวนะครับก็ประมาณนี้มาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับแขนเนี่ยอ่ะจุดขยับมันก็จะมีตรงไบเซปสามารถหมุนได้นะฮะตรงนี้แล้วก็การยกแขนของเขา ฮึบ ยกไปนะฮะ จุดสังเกตว่าคือตรง ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นยางนะครับดังนั้นเนี่ยการยกแขนขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เพเยอขึ้นตามไปด้วยนะครับเออก็ดีนะเนี่ยฮึบยกไปนะครับมันก็จะเพเยอขึ้นนะครับทั้งสองข้างเลยฮึบแบบนี้ อ่านี่ฮะการขยับถือว่าโอเคมากๆตรงนี้ นะครับแต่ว่าก็นั่นนะฮะระวังสีถลอกนิดนึงยกไปข้างหน้านะฮะนี่เลยสังเกตมันจะเพออกมาแบบนี้นะฮะ นุ่มๆเลยนะฮะเป็นยาง นะครับอ่ากางแขนแบบนี้ฮึบ อืม เยอะอยู่นะฮะ bicep หมุนได้ครับ ปกตินะครับ อืม เจ๋งดี ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ การขยับข้อต่อของเขาตรงนี้หมุนได้นะฮะบิดปกติ ในส่วนของมือนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของแขนตรงนี้สามารถบิดได้นะครับ เพราะว่าทำมาเหมือนจอยของคาเมนไรเดอร์ฮะ ตรงนี้มันสามารถบิดได้นิดหนึ่งนะครับ อ่า เวลาปล่อยลำแสงเนี่ยมันก็จะช่วยในการขยับท่า pose ให้มันดีขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้เรามาดูในส่วนของ body กันบ้างดีกว่านะครับปุ๊บบิดนี่ฮะ บิดปกติเลยนะฮะ จุดขยับโอเคอยู่นะปึ๊บ นี่ครับ กึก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 นะ แล้วก็ตรงเอวด้วย ตรงเอวเนี่ยมันจะขยับได้แบบ โอ้โห โคตร smooth อ่ะ คือไม่มีเสียงเลยนะ เพราะว่ามัน มันเป็นยางอ่ะ นะฮะ อืม ขยับแบบ มันๆเลยอ่ะ ตรงนี้นะฮะ เออ เรามาดูการก้มของเขาบ้างนะฮะ เราจะทำให้ดูแบบว่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียวนะครับ ฮึบ ฮึบ นี่ฮะ การก้ม นี่ฮะ มันจะมี การ ย่นกันเกิดขึ้นนะฮะ ฮึบ นี่ แล้วก็เป็นรอยนะฮะ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นรอยตรงเนี้ยยังพอรับได้นะ <laughs> เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับเราเล่นชุดผ้าฮะ แล้วก็เวลาเราขยับมันก็จะคืนทรงนะ แต่ว่ามันคืนทรงยากนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสีทานะฮะ พอมันเป็นสีทาเสร็จปุ๊บพอขยับแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดสีแตกนะครับ เออ มันก็เป็นข้อเสียในจุดจุดนี้นะฮะ การนี่ฮะ โยกเอว ผมชอบนะ การที่เป็นยาง แต่ว่า พอเอามาเล่นมากๆแล้วเนี่ย มันถลอกจริงๆนะ แล้วก็ในหนึ่งส่วนของแขนนะครับ มันจะเป็น Butterfly Joint เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเล่น Butterfly Joint ดูนะครับ ในส่วนของ Butterfly Joint นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยับให้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โดยที่ ตรง Butterfly Joint ของตัวอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ย มันจะเป็น step step ไปนะครับ คือมันจะเป็นเฟืองนะฮะ แล้วก็ขยับไปทีละ step นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นไงเนาะ โอเค ยังไงเดีย ฮึบ ฮึบ อืม ปึ๊บ นี่ฮะ หนึ่ง สอง นะฮะ ขยับได้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะยืด มือไปได้นะฮะ มันจะเป็นสอง step นะครับ ฮึบ นี่ ฮึบ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำท่าปล่อยลำแสงได้แล้วนะฮะ สำหรับจุดขยับของ Butterfly Joint นะครับ ฮึบ อืม เจ๋งไปเลยนะฮะตรงนี้ คือถ้าได้ยินเสียงแป๊กเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น step step ไปนั่นเองนะครับ สำหรับจุดขยับของ Butterfly Joint เนาะ แล้วก็ body ของเขาอย่างที่เคยทำให้ดูนะฮะ มันสุดยอดมากๆฮะ การขยับถือว่าสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับอุลตร้าแมนทีก้าตัวนี้นะครับ แล้วมาดูในส่วนของขาบ้างนะครับ ส่วนของขาก็ยกได้เลยฮะปกติ ฮึบ นี่ฮะ พอยกเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่ฮะ สังเกตเลย ตรงเป้าของเขาเนี่ยก็จะย่นตามไปด้วยนะ นี่ฮะ เออ นี่ฮะ ยกได้สูงเลยอะ <laughs> เออ สูงมากฮะ รับรองได้ว่าไม่ต้องกลัวเป็นรอยของตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นยางเนาะ ที่จะเสื่อมก็คือตรงนี้แหละนะฮะ ไม่ใช่ตรงต้นขาของเขานะครับ นี่ฮะ ฮึบ ขาขยับได้เยอะกว่าอุลตร้าแมนตัวอื่นนะ อันเนี้ย เออ การกางขา ฮึบ อืม เฮ้ยเฮ้ยแน่นว่ะแน่นแน่นแน่นปึ๊บอ่าการกางขาของเขา อืม นี่เลยฮะประมาณนี้ อ่าฮึบ ตรงต้นขาบิดได้นะครับปกติของอุลตร้าแมน นะฮะแล้วว่าที่ชอบที่สุดคือการยกขาแบบนี้ฮะอึ๊บนะแล้วตรงนี้มันขยับได้อะเจ๋งดีนะครับแต่ก็อย่าทำบ่อยนะฮะสำหรับการขยับแบบนี้พูดง่ายๆคือเหมือนจะมีในกลุ่มนะฮะตามกลุ่มของ Figuarts เนี่ยมันจะมีการปล่อยลำแสงแล้วก็แขนหักจอยแขนหักเออก็คือการถอดแขนข้างนี้ออกบ่อยๆนะครับมันก็จริงๆมันมีส่วนไหมผมว่ามันก็มีส่วนนะถ้าเกิดเล่นบ่อยๆแล้วก็ดึงแรงนะอันนี้ก็แล้วแต่มือของคนแล้วกันนะฮะมาดูในส่วนของตรงนี้บ้างนะฮะข้อพับปึ๊บเป็นสองจังหวะเหมือนเดิมนะครับอ่าบิดได้นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้อ่า แล้วก็ตรงข้อเท้านะฮะขยับได้ปกตินะครับ ตรงปลายเท้าขยับได้ครับนี่คือ detail เท้าของเขานะครับ ก็จะมี ล็อตนะครับเป็นล็อตสี่จุดนั่นเองนะครับ อ่าสำหรับจุดขยับของอุลตร้าแมนทีก้านะฮะเนี่ยฮะยับมากเลยฮึบเนี่ยฮะ เออ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับจุดขยับของอุลตร้าแมนทีก้าต่อไปเราจะไปดูลำแสงของเขาหรือว่าของที่แถมมาด้วยกันดีกว่านะครับมาและนี่นะฮะคือ part ลำแสงเซเปเรียลนะครับของอุลตร้าแมนทีก้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นให้ถอดออกนะครับเอ่อเสียบนี้ฮะมีรูตรงเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงที่ใส่แขนมือจะเป็น ball joint นะครับก็นำก็นำมือที่ปล่อยลำแสงของอุลตร้าแมนเนี่ยเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็เสียบถอดเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแสงทึบนะไม่ได้เป็นใสๆแบบเหมือนใสมันก็ใสนะแต่ว่ามันด้านนะฮะใสแบบด้านนะครับลำแสงก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆนะฮะที่เหลือก็จะเป็นมือเปลี่ยนของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับผมที่การเปลี่ยน Color Timer นะครับของอุลตร้าแมนทีก้าก็งัดออกมาเลยฮะดึงแบบนี้ง่ายๆเลยนะดึงจากด้านบนนะฮะปุ๊บออกมาออกมาแล้วฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ Color Timer ที่เป็นสีแดงเข้าไปนะครับ อ่าปึ๊บ เรียบร้อยฮะสำหรับการเปลี่ยน Color Timer นะครับง่ายมากอันนี้ ชิวๆเลย และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ S H.Figuarts Shinkocchou Seihou นะครับอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับบอกเลยว่าความสวยงามเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยนะเพราะว่าสัดส่วนที่ทำออกมาเนี่ยมันสวยงามมากๆนะฮะสมส่วนกับอุลตร้าแมนตัวอื่นๆอีกเรื่องเป็นยางเนี่ยอย่างที่บอกฮะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะข้อดีคือการขยับจะสมจริงมากขึ้นนะฮะการย่นการบุ๋มลงไปของส่วนของยางเนี่ยมันโอเคฮะมันแบบเหมือนจริงอ่ะเหมือนเราดูซีรีส์อ่ะเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์เลยฮะสัดส่วนก็โอเคมากๆนะครับแต่ข้อเสียนั่นก็คือยางเนี่ยมันเป็นวัสดุที่สีไม่ค่อยติดนะฮะแล้วก็สีลอกง่ายมากๆเลยนะฮะเวลาเล่นจริงๆเนี่ยก็ต้องควรระมัดระวังเอามากๆแล้วก็ยางมันก็มีวันเสื่อมสลายเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยแนะนำให้แกะออกมาเล่นนะสำหรับสายที่ดองอยู่ในกล่องเนี่ยไม่แนะนำจริงๆนะฮะเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันโดนความร้อนมากๆแล้วแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปในตอนรีวิว Kamen Rider Black นะครับเพราะว่ามันจะแตกมันจะเสื่อมยกตัวอย่างเช่น ตัวโชว์ที่หน้าท้องแตกอะไรเงี้ยฮะมันอาจจะเกิดจากความร้อนหรือว่าโดนไฟอะไรเงี้ยก็ได้นะครับมันก็น่าจะมีส่วนกันหมดเอาละครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอุลตร้าแมนทีก้าตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับวัสดุยางมันเป็นอย่างนี้นะวันนี้เล่นเนี่ยยืนท่าตรงท่าเดียวเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันรีวิวหรือว่ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมก็จะไม่มี action กันเกิดขึ้นนะสำหรับอุลตร้าแมนทีก้านะครับเอาละฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับ สำหรับอุลตร้าแมนทีก้าต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
トイモン。